วัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่องลมแดดหรือว่า heat stroke นะครับ เป็นที่กล่าวขวัญกันมาก เนื่องจากมีนักการเมือง ท่านหนึ่งเสียชีวิตนะครับ จากลมแดด ก็เลยจะ จริงๆเคยพูดแล้วล่ะ แต่ขอกลับมาพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกเวอร์ชั่นหนึ่ง นะครับ ลมแดดมีองค์ประกอบอะไรบ้าง นะครับ อุณหภูมิร่างกายสูงเกิน สี่สิบจุดห้า องศา นะครับ มีอาการสับสนเพ้อ เซเวียนศีรษะซึมเหนื่อยอ่อนแรงอะไรพวกนี้ นอกจากนั้นอยู่ในสภาพแวดล้อมที่อุณหภูมิสูงมากๆ เช่น สี่สิบถึงห้าสิบ องศาเซลเซียสอะไรพวกนี้ นะครับ ถ้ามีองค์ประกอบ สาม อย่างดังกล่าวครบ ก็เรียกว่าเป็น classic heat stroke นะครับ แต่มีอีก อีกกรณีหนึ่งก็คือเรียกว่า exertional heat stroke เกิดจากการ ออกกำลังกายนะครับ เป็นระยะเวลานานมีการเผาผลาญพลังงานมาก เช่นวิ่งมาราธอนอะไรพวกนี้ นะครับทำให้เสียเหงื่อมาก อุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้น เรื่อยๆ จนถึง สี่สิบจุดห้า องศา ทำให้มีอาการ ซึมเพ้อเซเวียนศีรษะอ่อนแรงอะไรพวกนี้ ก็ถือว่าเป็น exertional heat stroke นะครับ Classic heat stroke ยังมีอีกกรณีที่พบได้ก็คือในเด็กเล็กๆที่ อยู่ในรถแล้วก็ ครูหรือว่าผู้ดูแล ลืมปลุกให้เด็กออกมาจากรถอะไรพวกนั้นนะลืมไว้เป็นระยะเวลาหลายชั่วโมงทำให้เสียชีวิตได้ นะครับ ทีนี้ภาวะแทรกซ้อนของ heat stroke มีอะไรบ้าง นะครับ ที่เป็นเหตุให้อันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้ ก็มีตั้งแต่เกล็ดเลือดลดลง นะครับทำให้เลือดออกง่ายขึ้น นะครับเม็ดเลือดแดงแตกซีดลงเหนื่อยง่าย ไม่มีแรง ถ้าเป็นมากก็จะช็อก นอกจากมีการเสียเหงื่อเสียน้ำออกไปเยอะน้ำออกนอกหลอดเลือดด้วย ทำให้เกิดตับวาย ไตวายเฉียบพลันตับวายเฉียบพลันได้ ทำให้ซึมไม่รู้ตัว หมดสติได้ นอกจากนั้นทำให้กล้ามเนื้อสลาย กล้ามเนื้ออักเสบแตกสลายทำให้มีของเสียออกมาในกระแสเลือดเกิดไตวายเฉียบพลันง่ายขึ้นไปอีก นะครับจนไตหยุดทำงานได้ แล้วก็เป็นเหตุให้เสียชีวิตได้มีมีเลือดเป็นกรดอะไรพวกนี้แล้วก็ช็อกเสียชีวิตได้ อีกประการก็คือสมองจะไม่ค่อยทำงานเนื่องจากเลือดไปเลี้ยงไม่พอทำให้มีอาการเพ้อสับสนไม่รู้ตัว เซอ่อนแรงอะไรพวกนี้ นะครับ ทีนี้การรักษาล่ะ ส่วนใหญ่ต้อง ลงในที่เย็นๆให้เร็วที่สุด ในที่อากาศถ่ายเทได้ดี แล้วก็ถอดเสื้อผ้าอะไรให้หมด หรือว่าเอาแช่น้ำเย็นให้เร็วที่สุด นะครับ ยิ่งเร็วยิ่งดี แล้วก็ให้น้ำเกลือทดแทน รักษาดุลเกลือแร่ ถ้าไตวายเฉียบพลันก็ไปฟอกไต ถ้าตับวายก็ต้องระวังของเสียข้างๆ อย่าให้ท้องผูกอะไรพวกนี้ แล้วก็ที่สำคัญต้องระวังติดเชื้อซ้ำซ้อน ติดเชื้อในกระแสเลือด ทำให้ช็อก มากขึ้นไปอีก เสียชีวิตได้ง่ายขึ้นไปอีก แล้วก็อาจจะพิจารณาให้ยาปฏิชีวนะในบางราย ถ้าสงสัยมีการติดเชื้อร่วมด้วย นอกจากนั้นก็ต้องประคับประคองระวังแผลกดทับ แล้วก็ให้สารน้ำทางอาหาร ให้สารอาหารทางน้ำเลยให้เพียงพอ แล้วก็ ที่ต้องระวังคือคนที่มีโรคประจำตัวอะไรพวกนี้ โดยเฉพาะพวกโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง หลอดเลือดหัวใจ โรคเบาหวานความดันสูง โรคอ้วน โรคตับ โรคไต โรคมะเร็งอะไรพวกนี้ โรคพุ่มพวง อะไรพวกนี้ โรคภูมิแพ้ตัวเองอะไรพวกนี้ ต้องระวัง ถ้าเป็นฮีทสโตรกเมื่อไหร่โอกาสเสียชีวิตง่ายขึ้น เพราะว่าอวัยวะจะล้มเหลวง่ายกว่าปกติ แล้วก็เสียชีวิตในเวลาอันรวดเร็ว นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ